ทางคาวาซากิญี่ปุ่นนะครับได้เปิดตัวรุ่นใหม่อย่าง Ninja 650 2025 ครับ รถรุ่นนี้จะเป็นสปอร์ต ฟูลแฟร์ริ่ง นะครับในคลาสกลาง แล้วก็ถือว่าเป็นรถที่มีราคาจับต้องได้ง่ายนะครับ แล้วก็ยังมีการขับขี่ที่ถือว่าสนุกสนานเลยทีเดียว ขุมกำลังครับจะมาในพิกัด 649 ซีซี 2 ลูกสูบ 4 จังหวะแบบ Double Overhead Camshaft 8 วาล์วให้แรงม้าสูงสุด 68 ตัวครับ มีระบบ KTRC หรือว่า Kawasaki Traction Control ครับ ป้องกันล้อหมุนฟรี ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีการติดตั้งลงมาบนซีรีส์นี้นะครับ โดยสามารถปรับได้ 2 ระดับด้วยกัน โดยแบบมาตรฐานนะครับ แล้วก็จะมีแบบที่เข้มข้นขึ้นครับ เหมาะกับการใช้งานบนสภาพถนนที่แย่กว่าปกติ อย่างเช่นถนนเปียกมีหินหรือว่ากรวดทรายปนอยู่นั่นเอง ระบบเบรกจะเป็น ABS นะครับ แล้วก็มีระบบ Assist and Slipper Clutch หน้าจอแสดงผลแบบ TFT ครับ ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ผ่านแอปพลิเคชัน Rideology ครับ รุ่นนี้ในญี่ปุ่นนะครับ จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 239,000 บาท เมื่อแปลงเป็นเงินไทยด้วยกัน